สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูมณีนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ การปฏิบัตินาฏศิลป์เบื้องต้น เรื่องหนูน้อยเริงร่าลีลานาฏศิลป์ ตอนที่2นาฏยศัพท์เบื้องต้น เป็นการใช้อวัยวะต่างๆของร่างกายในการเคลื่อนไหว แสดงท่าทางบอกความหมาย ของท่ารำที่ใช้ประกอบเพลงมีดังนี้นะคะ การจีบเป็นการใช้มือทำท่าจีบ ใช้หัวแม่มือจรดกับข้อสุดท้ายของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือทั้งสามเหยียดตึง แล้วกรีดออกให้สวยงาม หักข้อมือเข้าหาลำตัว มีสี่ลักษณะดังนี้ จีบหงาย หงายข้อมือขึ้น หักข้อมือเข้าหาลำแขนแล้วทำท่าจีบให้ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นข้างบน จีบคว่ำ คว่ำลำแขนหักข้อมือลง แล้วทำท่าจีบให้ปลายนิ้วที่จีบชี้ลงล่าง จีบล่อแก้ว ใช้นิ้วกลางแทนนิ้วชี้และใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงบนเล็บของนิ้วกลาง ให้เป็นรูปวงกลมคล้ายลูกแก้วอยู่ในมือ ส่วนนิ้วที่เหลือกรีดให้ตึง จีบส่งหลัง ส่งแขนไปข้างหลังตึงแขน พลิกข้อมือให้ปลายนิ้วชี้ขึ้นแขนตึง ส่งแขนให้สุดไปด้านหลัง การตั้งวง เป็นการยกแขนด้านใดด้านหนึ่งขึ้น แล้วงอแขนให้ได้ส่วนโค้ง โดยใช้ลำแขนออกไปข้างลำตัว ตั้งข้อมือแบออกทั้งสี่นิ้วให้ปลายนิ้วทั้งสี่หันเข้าหาในแง่ศีรษะ นิ้วหัวแม่มือเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย หักข้อมือเข้าหาลำแขน มีสามลักษณะดังนี้ ตั้งวงล่าง ปลายนิ้วชี้อยู่ระดับชายโพลกหรือหัวเข็มขัด ตั้งวงกลาง ปลายนิ้วชี้ตั้งวงอยู่ระดับหัวไหล่ ตั้งวงบน ปลายนิ้วชี้ที่ตั้งวงอยู่ระดับแง่ศีรษะ การโยตัว ก้าวเท้าด้านใดด้านหนึ่งไปข้างหน้า เปิดส้นเท้าหลัง เป็นการเอียงตัวไปด้านหน้า เอียงไปซ้ายและขวาพร้อมกับสะดุ้งตัวตามจังหวะ ค่อยๆเอียงไปมาช้าๆ การสะดุดเท้า ย่อเข่าเล็กน้อย เสือกฐานเท้าไปข้างหน้า พร้อมกับน้อมตัวไปเล็กน้อย แล้วรีบชะงักตัวไว้ ขณะที่โน้มตัวไปข้างหน้า ให้เท้าหลังยกเหนือพื้นไปเล็กน้อย เมื่อชะงักตัวแล้วรีบกลับมายืนหลังเท้า แล้วยืดเข่าให้ตรง เอาเท้าแตะพื้นด้วยจมูกเท้า แล้วยืดเข่าให้ตรง การกระทุ้ง คือการกระแทกจมูกเท้ากับพื้นเบาๆแล้วยกขึ้น การกระดก เป็นท่าสืบเนื่องจากการกระทุ้ง แล้วยกขึ้นข้างหลังนั่นเอง แล้วต้องยกเข่าไปข้างหลังมากๆ จึงจะทำให้เกิดความสวยงามในท่ารำ การสะบัดข้อมือ มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ จีบนิ้วสูงระดับแง่ศีรษะ โดยให้มือที่จีบหันเข้าหาศีรษะ สะบัดปลายนิ้วที่จีบออกในลักษณะแบมือ กลับข้อมือขึ้นมาเป็นตั้งวง การยักตัว คือการยักตัวจากส่วนเอวขึ้นมา กดไหล่ข้างเดียวกับการหย่อนสะเอว พร้อมกับการยุบจังหวะเมื่อกดไหล่ ทำสลับกันไปมาข้างซ้ายและขวา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สามารถปฏิบัตินาฏยศัพท์เบื้องต้นได้อย่างถูกต้องและสวยงามหรือเปล่าคะ หากนักเรียนมีความเข้าใจและฝึกฝนบ่อยๆ จะทำให้นักเรียนมีท่ารำที่ถูกต้องและสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ